กลับมาตามกันต่อกับข่าวภาคดึก NBT นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของคดีลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเนื้อหมูหน้าเขียงเนี่ยทำไมราคามันควรจะดีกว่านี้เอ๊ะมันมีเรื่องของการเอาหมูจากต่างประเทศเนี่ยที่เป็นหมูเถื่อนเนี่ยเข้ามาทำให้ราคามันตกต่ำหรือเปล่า
อืม ครับ อืม อืม อ่าคือผู้ค้าเนี่ยบอกว่าก็ก็ไปปราบปรามไปแล้วไง
อืม
แล้วทำไมหมูหน้าเขียงเนี่ยราคามันยังตกอยู่เลยนั่นหมายความว่าตอนเนี้ยมันมีการนำเข้ามาหรือเปล่า
ใช่ อืม
ณณตอนนี้เนี่ยอืม
ใช่ค่ะวันนี้ DSI ก็เลยไปทำการสืบมาคุณผู้ชมปรากฏว่ามันไปพบกับเส้นเงินที่โอนออกต่างประเทศเนี่ยนับหมื่นล้านบาทเอ๊ะแสดงว่ามันจะมีความเกี่ยวข้องกับการเอาหมูเข้ามาไหมนะคะคุณผู้ชมคือตอนนี้เนี่ยทาง
อืม อืม อืม
DSI บอกว่ากำลังดูแล้วก็เร่งขยายผลนะคะมั่นใจว่าไม่นานเนี่ยสามารถดำเนินคดีได้แน่เพราะว่าตอนนี้นอกจากเจอเส้นเงินเนี่ยยังเจอหลักฐานอื่นๆอีกด้วยนะคะซึ่งทางด้านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะพร้อมด้วยพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำรักษาราชการแทนอธิบดี
อืมครับ
DSI มาพร้อมกับทีมสืบสวนนะคะได้มีการเชิญนายสิทธิพันธ์ธนาเกียรติพินโยนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติมารับฟังแนวทางแล้วก็ความคืบหน้าในการดำเนินการของทาง DSI ค่ะซึ่งก็มีการหารือกันประมาณชั่วโมงกว่าๆนะคะทางด้านของท่านรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็บอกแบบนี้ค่ะว่าสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติเขาเข้ามาติดตามความคืบหน้าของคดีแล้วก็ข้อเท็จจริงแผนการประทุษกรรมไม่ได้ขอตรวจสอบพยานหลักฐานทางคดีนะคะเพราะมันมีการตั้งข้อสังเกตอย่างที่พี่นุบอกเมื่อกี้ค่ะว่าทำไมทำไมราคาเนื้อหมูหน้าเขียงในท้องตลาดตอนนี้เนี่ยมันยังตกต่ำอยู่อยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละเจ็ดสิบกว่าบาทเท่านั้นทั้งทั้งที่จริงแล้วถ้าหากเป็นสถานการณ์ปกติเนี่ยมันควรจะอยู่ที่กิโลกรัมละแปดสิบบาทเลยมองว่าราคาต่ำแบบนี้อาจจะเป็นการลักลอบนำเข้าเนื้อหมูมาจากต่างประเทศหรือไม่
ครับ อืม
เพราะว่ามันอาจจะไปส่งผลกระทบที่ทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูเนี่ยขาดทุนบางเจ้าตอนนี้ต้องล้มกิจการกันไปแล้วเพราะสู้ราคาไม่ไหวค่ะ
อืม อืม คือทางผู้ค้าเขาเขาก็สงสัยแหละ
ค่ะ
ว่าดำเนินการปราบปรามจริงจังมาสักพักหนึ่งแล้วแหมทำไมหมูราคามันยังยังยังดูง่อยๆอยู่เลย
อืมมันยังไม่เคยเยื่อนนะเนาะ
เออ แต่ทีนี้เนี่ยทางท่านทวีเองท่านก็บอกว่านะครับทางกรมศุลแล้วก็ทางกรมปศุสัตว์เนี่ยจะเป็นหน่วยงานในการป้องกันการลักลอบนำเข้าส่วนทาง DSI กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยจะเป็นผู้ดำเนินการถ้าเกิดว่ามีผู้กระทำความผิดก็คือไปหาตัวสอบสวนหาผู้กระทำความผิดเบื้องต้นนะครับก็พบว่ามีการโอนเงินออกไปต่างประเทศมูลค่าเนี่ยก็คือหลักหมื่นล้านบาท
อืม
แล้วก็เชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยน่าจะสามารถดำเนินคดีได้แต่รายละเอียดณขณะนี้เองเนี่ยทางท่านทวีบอกว่าขออุบไว้ก่อนขอเป็นเรื่องของรูปคดีก่อนอืม
อืม ใช่ค่ะคืออย่างที่บอกอะค่ะที่มาวันนี้เนี่ยก็คือมาดูเรื่องของความคืบหน้าของคดีนะคะโดยเฉพาะตัวของนายกสมาคมผู้เลี้ยงสุกรเนี่ยคือยอมรับว่า ก่อนหน้านี้มันจะมีเรื่องของการสื่อสารที่คลาดเคลื่อน แต่พอวันนี้มาคุยกันชั่วโมงกว่าๆเนี่ยก็ทำให้ทราบข้อเท็จจริงต่างๆนะคะ ว่าทางพนักงานสอบสวน DSI เนี่ยก็ทำงานกันอย่างเข้มข้นไม่ได้ละเลย
อืม
อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน ส่วนที่มันไปมีข่าวว่าเจ้าหน้าที่เร่งกวาดล้างขบวนการนำเข้าหมูเถื่อน ก็พบว่ายอดขายเนื้อหมูในประเทศเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย แม้ว่าทางกรมปศุสัตว์เองมีการร่วมกันกับสมาคม จัดโครงการหมูหั่นขึ้นมา เป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงหมู ช่วยเพิ่มมูลค่าหมู เพราะถ้าไปขายตามท้องตลาดเนี่ยมันจะไปสู้กับราคาเนื้อหมูลักลอบนำเข้าไม่ไหวนะคะ แล้วก็เป็นการลดปริมาณเนื้อหมูด้วย ถ้าคาดการณ์กันไว้เนี่ยอีก สามถึงสี่ เดือนข้างหน้ามันอาจจะเกิดภาวะเนื้อหมูล้นตลาดไงเพราะว่าตัวของเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูขายหมูไม่ออก
อืม ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเนื้อหมูที่มันอาจจะมีการลักลอบนำเข้ามาเนี่ยมันถูกกว่า มันก็เลยอาจจะขายได้นะคะ
อืม
ทีนี้พอมีการตรวจสอบอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพค่ะ ตรวจค้นสำนักงานและห้องเย็นในจังหวัดนนทบุรี ตอนนี้อยู่ระหว่างการขอรายละเอียดหลักฐานเพิ่มเติมจากทางกรมศุลกากรนะคะ ถ้าหากว่ามันไปพบกับหลักฐานเกี่ยวพันกับบุคคลใครบ้าง คณะพนักงานสอบสวนก็จะเรียกมาให้ข้อมูลทั้งหมดค่ะคุณผู้ชม
อืมครับ แหมก็ความจริงเนี่ยข่าวออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ดูแล้วเนี่ยทางเส้นทางทางการเงินก็หลักหลายหมื่นล้านบาทข่าวก็ออกมาเป็นสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับแต่จนถึงตอนเนี้ยก็เรื่องของตัวใหญ่ผู้ก่อเหตุตัวใหญ่เนี่ยก็ดูเหมือนว่ายังไม่ชัดเท่าไหร่นะครับว่าจะมีการจับกุมเพิ่มเติมมากน้อยอีกหรือไม่ในอนาคตนะครับอ่ะเดี๋ยวตามต่อเรื่องของหมูเถื่อนนะครับ
ค่ะ